สวัสดียามเช้าครับผม สถานการณ์เช้านี้นะผมแล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ แต่เมื่อคืนนี่เงียบกริบแล้วผมไม่มีเสียงอะไรเลยครับบ้านเมืองเราน่าจะสงบแล้วล่ะ แต่ว่าปากท้องก็สำคัญนะผมไปครับผมมาวางกระบอกปลาไหลไว้อีกแล้ว หมายเดิมครับผมหมายเดิม มาซ้ำดูนะครับผมว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวยังไงได้ไปรุ่นไปชมพร้อมกันนะครับ บรรยากาศคนในป่าสดชื่นนะผมผมวางในป่า เคยเจอนะผม ผมเคยวางในเนี่ยผมเดินเดินในป่าอย่างเงี้ยผมช่วงนี้น้ำมันแรงนะผมน้ำมันน้อยเนี่ยครับ ช่วงนี้น้ำมันน้อยน้ำมันขาดนะผมในป่าอย่างเงี้ยพวก พวกเออเขาเรียกอะไรบ้องหลาครับผมบ้องหลาพวกอะไรที่มีพิษนะครับชอบมาอยู่อาศัยใกล้ๆแหล่งน้ำเนี่ยครับ เจอบ่อยครับผมเดินในป่าแบบนี้ระวังครับ นะฮะในป่าแบบเนี้ย น้ำขาดขาดแบบนี้นะครับผมระวังนะครับผม เดินแบบ รีบเร่งไม่ได้นะฮะ นะครับสังเกตนะผมจะมีแหล่งน้ำขาดขาดแบบเนี้ย นี่ครับมันจะมีแหล่งน้ำขาดแบบนี้ครับผม แล้ว พวกอสรพิษชอบมาครับ มันก็ไม่เชิงชอบนะครับผมมันวัฏจักรของของสัตว์อะนะ ตรงไหนมีแหล่งน้ำมันก็ต้องมีอาหาร พวกหนูอะไรก็มากิน น้ำกินท่านะผมผมนี่ก็ตามมาด้วยแหละครับ มาแล้วครับมาดูกระบอกแรกกัน กระบอกแรกครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เช่นเคยนะผมปลาปลาย่างนะ <laughs> อาการเงียบมากเลยครับผม เงียบจังเลย ไม่มีตัวนะผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุดกิ่งไม้ล้ม ไม่มีตัวครับ เออแปลก อ้าว นึกว่าไม่มีให้ยิงนะผม ผมดักไปต่อเลยดีกว่า ยิงไปแล้วครับผมทีแรกคิดว่าไม่มี เห็นว่าเงียบๆนะเมื่อคืนเงียบไปแล้วนะ เมื่อคืนเงียบกิ๊บทั้งคืนเลย เช้ามาเอาอีกแล้วเหรอ สงสัย ตอนคืนเขาไม่กล้านะครับผม ตอนคืนคือ เอ่อชาวบ้านเขา ไม่สัญจรกันแล้วนะครับผมเลยไม่กล้านะครับผม เลยไม่อยากจะยิง เพราะว่า ยิงกลางวันครับผมชาวบ้านได้คอนเทนต์ดีครับ มาดูลูกที่สองครับ ลูกที่สอง กระบอกกระยับขึ้นนิดๆนะ ลูกที่สองครับ อ้าวลูกที่สองมีครับ ลูกที่ของมีสิครับผม ลูกที่สองมีครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง อย่างนี้มีตัวแน่นอนครับ แล้วก็ จะมีไซส์ด้วยนะ ไปครับไปดูลูกที่สามกัน ไม่ใช่ พี่บองหลานอนขวางทางอยู่กับปัญหาเกิดเลยนะครับ กลัวอย่างเดียวครับกลัวแต่พี่บองหลานี่แหละ อ่าครับหลุมนี้ หลุมนี้ก็เคยเคยดักไปแล้วนะครับ เคยดักไปแล้ว หลุมนี้ได้ไปสามตัวแล้วนะครับ กระบอกแล้วนิ่งๆนะครับผม กระบอกแล้วนิ่งๆเกิน ไม่มีนะผมหลุมนี้ เหลืออีกอันนึงครับผมไปไปดู และนี่ครับผมอีกหนึ่งกระบอก นี่ฮะ นี่ครับผมอีกหนึ่งกระบอก ทรงเนิบๆอยู่นะครับผมทรงเนิบๆอยู่ อันนี้เนิบๆอยู่ครับผม เนิบๆ มีครับผม มีครับน่าจะเป็น เอ่อปลาไหลเล็กจะเอาดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยใส่ดีฟ่าเดี๋ยวผมไปปล่อยสระผมดีฟ่าครับ แล้วยังเหลืออีกกระบอกอีกกระบอกหนึ่งนะผมเป็น เป็นกระบอกสี่นิ้วนะผมผมดักไว้อีกนู่นอีกไกลนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูไปมาครับผม <laughs> มาดูอีกอันหนึ่ง หมดตีหรือเปล่าครับ อ้าว มีครับผมมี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  ลักษณะนี้มีนะครับผม นี่ครับกระบอกใหญ่ของผม เดี๋ยวยังไงได้ไปเทที่บ้านกันนะผม ตัวใหญ่กระบอกใหญ่น่าจะเป็นตัวเล็กนะฮะ แต่ก็ยังโอเคครับผมยังไงแต่ว่าตัวเล็กมากเดี๋ยวผมจะไปปล่อยที่บ้าน ที่บ้านผมมีทุกอย่างผมได้อะไรมาผมก็ไปปล่อยปล่อยในสระผมนะ เป็นตู้กับข้าวไว้นะครับ โอเคครับผมไปครับ ครับเดิน อ่า ไกลไปปะนี่ครับผม นี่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  รูปนี่ นี่หนึ่งตัวเฮ้ย นี่ครับผม ตัวนี้ตัวเล็กนะครับผมถ้าว่างั้นเดี๋ยวผมจะปล่อยนะฮะปล่อยสระเราเนาะ เอาไว้กิน แล้วก็ อ่านี่อีกอันนึง ผมไปวางไปห้ากระบอกนะผมได้มาแค่สามกระบอกเองนะครับมาดูครับนี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่หางมาแล้วหางมาแล้วครับดูครับ อุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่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 อุ้ยอุ้ย อืมตัวนี้ ตัวนี้มีไซส์อยู่ อุ้ย นี่ นี่โอ้ใหญ่อยู่เธอ ตากล้องใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อืมแจ๋ว ชัดเปล่า ตากล้องชัดเปล่านี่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 แล้วก็นี่ครับผมนี่ เป็นกระบอกสามนิ้วนะผมของเหลือใช้จาก ภาคการเกษตรนะครับผมผมเลยเอามันเนี่ยครับมันมันยุบมันไม่สวยครับผมผมก็เลยเอามาทำเป็นกระบอกปลาไหลนะครับผมจะทิ้งก็เสียดาย มาครับผมแต่ก็ยังมีตัวนะครับผม แต่อาจจะไซส์เล็กไปนิดนึงก็ถือว่าโอเคนะฮะ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับผมตะกี้ อ่าโอเคครับผม ผลงานวันนี้ก็ได้มาสามตัวนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตัวเล็กๆนี่ผมปล่อยนะฮะ โอเคครับ